ที่ศูนย์สุขภาพเฉลิมพระเกียรติกม. 39 ตำบลตะกุดไรอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวรโชติสุคนขจรประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสร้างความสามัคคีเนื่องในวันสตรีสากลมีนางสาวอุนิสาทองอิ่มประธานพัฒนาสตรีอำเภอชนแดนต้อนรับพร้อมด้วยนายสุรชัยไข่สิงห์ทองพัฒนาการอำเภอชนแดนร่วมเป็นเกียรตินางอมรรัตน์เสนานุชรองประธานสตรีอำเภอชนแดนกล่าวรายงานว่ากลุ่มสตรีได้มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านต่างๆในหมู่บ้านชุมชนเช่นการจัดทำแผนชุมชนการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปท.การรณรงค์ป้องกันยาเสพติดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงการออมทรัพย์และการปรองดองสมานฉันท์ดังนั้นคณะกรรมการสตรีอำเภอชนแดนจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสัมพันธ์วันสตรีสากลเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของสมาชิกในกลุ่มองค์กรสตรีให้มีความรักความสามัคคีอันจะก่อให้เกิดการขับเคลื่อนการทำงานขององค์กรสตรีได้ดียิ่งขึ้นโดยมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านจำนวน7ประเภทประกอบด้วยอุ้มลูกตามสามีวิ่งเปรี้ยวสาริกาป้อนเหยื่อปั๊มลูกโป่งเรือบกวิ่งกระสอบปะแป้งสามีมีนักกีฬาจาก9ตำบลจำนวนกว่า350คนเข้าร่วมการแข่งขัน